สวัสดีครับเพื่อนๆ Himalayan นะครับ ก็วันนี้วันเสาร์นะครับ ว่างนะครับไปไหนไม่ได้ ก็ เดี๋ยวเราจะมา รีวิวอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้เป็นประกับแฮนด์นะครับสำหรับตัว 650 Twin นะครับ ซึ่งมันจะมีสวิตช์เพิ่มเข้ามา 2 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา modify นะครับ เพื่อให้มันมาใช้งานกับ RoyalEnfieldHimalayan คันนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนสวิตช์เป็นไง อันนี้เป็นหน้าตาสวิตช์ของมันนะครับ ก็ สีมันจะสว่างกว่านะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้เพิ่มเข้ามาให้นะครับ ตัว BS3 ไม่มีนะครับ ก็ ตอนนี้ผมผลักสวิตช์อยู่ที่ตำแหน่ง off นะครับ มันก็สามารถที่จะเปิดไฟฉุกเฉินได้นะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ต้องทำสายเพิ่มนะครับ มีรีเลย์อันนี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับ มีรีเลย์ตัว flasher อันหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อสายเพิ่มนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาเอาไว้ใช้เปิดปิดไฟหน้านะครับ แต่ว่าผมจะ modify ใช้เป็นการเปิดปิดสปอตไลท์เปียตัวนี้แทน นะครับ เพราะว่าผมไม่ชอบให้มีอะไรวุ่นวาย มีสวิตช์ที่แฮนด์เยอะแยะนะครับ ตอนนี้มันก็แทบจะเต็มไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ เปิดสวิตช์ปึ๊บ นะครับ ผมผลักมาตรงนี้นะครับ จริงๆต้องเป็นไฟฉุกเฉินเนาะ เดี๋ยวทำแล้วก็จะเห็นกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดปิดสปอตไลท์นะครับ ปึ๊บ เปิดแล้วนะครับ สังเกตว่าจะได้ยินเสียงแต๊กๆนะครับ เป็นเสียงรีเลย์นะครับ ก็คือสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับ ก็คือ เราจะมาไว้สายตรงนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นสายของ สวิตช์เบรกหน้า นะครับ เนื่องจากว่าไอ้ตัวชุดสายเดิมเนี่ย มันจะเดินสายมาคู่กันเลยนะครับ อันนี้คือสายชุดสวิตช์เบรกหน้านะครับ เดินเข้ามานะครับ ผมก็ลองกรีดไอ้ตัวสายเก่าออกนะครับ แล้วก็เดินแยกนะครับ ก็ไม่เป็นไร สามารถทำได้เหมือนกัน จริงๆแล้วเรา เก็บสายเนียนกว่า ของเดิมที่มาจากโรงงานอีกนะครับ เดี๋ยวปิดก่อน โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้ผมซื้อมาก็ 600 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดดูตามราคานะครับ Market Retail Price ที่อินเดียก็ 300 รูปีนะครับ คิดเป็นเงินไทยก็ง่ายก็จับหาร 2 ก็ 150 บาทครับเพราะฉะนั้นใครไปที่อินเดียก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ ตกเป็นเงินไทยประมาณ 150 บาทครับ แต่ทำไมมาถึงเมืองไทยแล้วแม่งกลายเป็น 600 ก็ไม่รู้นะครับ เปิดกล่องมา เราก็จะเจออันนี้จะเป็นประกับสวิตช์ ก็จะเหมือนของเดิมนะครับ ตัวนี้ใช้กับตัว 650 Twin นะครับ เป็นของตัว 650 Twin เนาะ ก็จะมีเป็นสวิตช์เปิดปิด อันนี้สีมันก็จะเข้มจะสว่างกว่าของเดิมนะครับ แล้วก็ส่วนที่แตกต่างที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นสวิตช์ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นจุดที่เปิดปิดไฟหน้านะครับ อันนี้เป็นไฟผ่าหมาก แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เป็น off นะครับ ก็จะทำได้2อย่างเนาะ นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ ทำการถอดน็อต2ตัวออกแล้วนะครับ ผมก็เอาไปเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยนะครับ ทีนี้ข้างใต้เนี่ยดูดีๆเนี่ย มันจะมี อ๋อเดี๋ยว ก่อนที่จะถอดข้างใต้นะครับ มีอยู่2จุดนะครับ จุดแรกก็จะเป็นตัวหัวจ่ายน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็ใช้มือกดเข้าไปแล้วก็ดึงออกมาปุ๊บมาระวังน้ำมันหกนะครับ แล้วก็อาจจะเหน็บไว้แถวๆนี้ก่อน นะครับ น้ำมันมันค้างอยู่ตลอด นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นปลั๊กตัวนี้นะครับให้เอานิ้วกดด้านในนะครับ แล้วก็ดึงออกมาง่ายๆ แค่นี้เอง นะครับคราวนี้เรามาดูใต้ถังกัน ใต้ถังเนี่ยจะสังเกตว่ามีปลั๊กสีฟ้าอยู่นะครับ หัวสีฟ้าเห็นไหม เดี๋ยวตัวนี้เราต้องถอดมันออกนะครับ แล้วก็จะมีหัววัคคัมนะครับ ตัวนี้ก็ถอดออกเหมือนกันนะครับ มีอยู่2จุดใต้ถังนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นสภาพภายในใต้ถังของ Himalayan ของเรานะครับ ปลั๊กตัวนี้เนี่ยเวลาที่ดึงเนี่ยให้ระวังดีๆ อย่าไปออกแรงดึงนะครับ ให้หาไขควงมากดแล้วก็ดึงออกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดมันขาดขึ้นมาเนี่ย ทุนจะงานงอกนะครับ แล้วก็จะมี หัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีอาการแตกลายงาอะไรก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ตัดมันแล้วก็เอาที่เหลือเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่ง เมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้เวลาที่ดึงออกมาเนี่ยมันจะมีเสียงฟู่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นตัวคลายแรงดันของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เดี๋ยวสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะมาจัดการกับปลั๊กตัวนี้กัน ปลั๊กตัวนี้ถ้าไล่มาจริงๆเนี่ย เป็นตัวที่ออกมาจากประกับแฮนด์ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการถอดประกับแฮนด์เดิมออกนะครับ จะมีน็อตอยู่3ตัวนะครับ ตัวแรกคือตัวนี้นะครับ ตัวที่2นะครับก็จะเป็นตัวยาวนะครับ ซึ่งจะเป็นน็อตชุดมาตรฐานสำหรับประกับแฮนด์นะครับ ส่วนอันนี้เนี่ย ก็จะเป็นน็อตนะครับที่เอาไว้ยึดกับไอตัวสายคันเร่งนะครับ แล้วก็เราก็จะมาทำการปลดปลั๊กนะครับสังเกตว่าชุดเดิมเนี่ยมีแค่3รูด้วยกันนะครับก็จะเป็นชุดเปิดปิดหัวฉีดนะครับกับอีกสายหนึ่งชุดหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นชุดสตาร์ทนะครับวิธีการปลดก็ง่ายๆครับแล้วก็เกี่ยวตรงนี้ ลงมาแล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลยโอเคตอนนี้เราแกะของเดิมออกมาแล้วนะครับเราลองมาดูกันหน่อยว่าสายข้างในเป็นยังไงนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าจะมีการ contact 2ชุดด้วยกันนะครับชุดแรกก็จะเป็นชุดสตาร์ทนะครับ จะเป็นเขียวน้ำตาลกับขาวน้ำตาลนะครับ ส่วนชุด เปิดปิดหัวฉีดก็จะเป็นขาวน้ำตาลกับชุดน้ำตาลนะครับเราจะต้องทำการปลดสายคันเร่งออกนะครับด้วยการ นี่ฮะเห็นไหม ก็ดันออกมาง่ายๆอย่างนี้จุ๊บมาเรียบร้อยแล้วสายคันเร่งปลดออกแล้วครับ เดี๋ยวก็ถอดประกับออกได้เลย ปึ๊บ ตัวนี้จะมีรูอยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครเปลี่ยนแฮนด์เนี่ยนะครับก็จะต้องเจาะรูให้ตรงกันด้วยประกับมันจะได้รัดได้นะครับ นะครับตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราจะประกอบ นะครับตัวประกับแฮนด์ตัวใหม่เข้าไปสังเกตว่าโหสีนี่สดใสมากนะครับเวลาที่เทียบกับของเก่า อันนี้ของเก่าจะสีออกหม่นๆหน่อยเนาะ นะครับ นอกนั้นก็แทบจะเหมือนกันทุกอย่างหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับก็เช็คดูนิดนึงว่าคันเร่งจะต้องมีระยะฟรีนะครับก็คือ อาจจะมีระยะฟรีนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดเราบิด ต้องคลายตัวนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับ บิดไปต้องคลายตัว แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำตามวิธีนะครับจริงๆมันไม่มีอะไรซับซ้อนครับยังไงก็ จะอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ
อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะต้องมีก็คือจะเป็นหางปลาตัวผู้นะครับแบบเสียบแบนๆหน่อยนะครับ ก็อันนี้เราจะเอามาใช้ เสียบเข้ากับซ็อกเก็ตตัวเมียที่ติดกับรถนะครับ เพื่อที่เวลาที่เราเสียบชุดซ็อกเก็ตตัวผู้ของชุดสายเนี่ยมันจะได้ เสียบได้พอดีนะครับสำหรับขนาดนะครับก็ดูตามนี้เลยนะครับ2.8 นะครับก็จะเป็น 5-2714 นะครับอันนี้ผมซื้อมา5ตัวราคา10 บาท หน้าตาก็เป็นประมาณนี้เพื่อนๆก็ไปหาซื้อกันมาได้นะครับ
นะครับ ก่อนที่เราจะทำการไวริ่งนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้มีการเตรียมสายนะครับโดยจะทำสายเป็นทั้งหมด4เส้นนะครับ ซึ่ง2เส้นนี้จะเป็น2เส้นที่จะไปเสียบเข้ากับซ็อกเก็ตนะครับส่วนอีก2เส้นนี้ผมจะทำเผื่อไว้เฉยๆนะครับเพราะว่าไหนๆก็ร้อยสายแล้วทีเดียวนะครับดีตะกี้นะครับมารื้อดูเล่นๆเนี่ย
สังเกตว่าอันนี้คือชุดสายเดิมนะครับชุดสายเดิมของ Himalayan จะสังเกตว่าสายที่ออกมีทั้งหมด4สายนะครับ แต่สายที่ตัวซ็อกเก็ตมีแค่3เพราะว่ามันมีการรวมสายนะครับโอ้โหอันนี้งาน อันนี้นะผมไม่ได้ทำเองนะคือแกะออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เอาพันไว้ลวกๆอย่างนี้แหละ มาจากโรงงานนะฮะ ก็จะเป็นสายเส้นสีน้ำตาลขาวนะครับจะมาทำเป็น1ออก2นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็ใช้ร่วมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรา เสียบเข้ากับตัวซ็อกเก็ต เราสามารถทำการพ่วงสายได้นะครับ สามารถทำการพ่วงสายได้เดี๋ยวลองมาเทียบกันดู อันนี้คือของเดิม อันนี้คือของใหม่ นะครับ มาเทียบกันดู ตัวสายที่ทำการ รวมสายนะครับก็จะเป็นตัวนี้ตัวสีน้ำตาล ขาวนะครับซึ่งน้ำตาลขาวก็คือชุดนี้นี่เอง นะครับชุดนี้เนี่ยน้ำตาลขาว นะครับน้ำตาลขาวก็คือตัวเดียวกับดำแดงนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นกราวเพราะนั้นเนี่ย ดำแดงนะครับถ้า ผมดูจากสายแล้วเนี่ยนะครับเปรียบเทียบกับของเดิมนะ ตัวดำแดงเนี่ย น่าจะพ่วงไม่ใช่ ตัวดำแดงเนี่ยน่าจะเอามาพ่วง ได้กับตัว นะ ปึ๊บปึ๊บ นี่แดงฟ้า นะครับจะเป็นอันเดียวที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาก็คือตัวแดงฟ้า นะครับ ทริคนิดนึงนะครับก็คือเราจะเลียนแบบชุดสายเดิมนะครับเพื่อเราจะได้ไม่ต้องไปหาไปพ่วงจังหวะสตาร์ทให้สายสตาร์ทแถวๆนี้ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ ให้เราตัดเอาเส้น แดงฟ้านะครับมาพ่วงกับเส้นสีดำแดงนะครับก็เดี๋ยวก็ ตัดมาพ่วงกันแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวก็ บัดกรีนะครับแล้วก็เอาเทปพันให้แน่นหนานะครับ ก็คู่แรกนะครับจริงๆผม test ไว้แล้วมันก็คือสายคู่สีเหลืองนะครับ อันนี้ปิดอยู่เนาะ แล้วเราก็มา ลองกับตัวโอห์มมิเตอร์นะครับ เรามาดู นะครับตอนนี้คือไม่มีอะไร ผลักไปด้านนี้ไม่ได้ทำงานก็แสดงว่าสวิตช์นี้ไม่ได้ทำงานกับชุดสายสีเหลืองนะครับผลักมา ปุ๊บ สังเกตว่าโอห์มค่าโอห์มมีการขยับนะครับอยู่ที่ประมาณ เนี่ยแหละ 4.6 นะครับก็แปลว่า สายชุดสีเหลืองนี้ นะครับก็จะทำงานกับ สวิตช์ ตัวเปิดปิดไฟ สวิตช์ตัวต่อมานะครับก็เป็นสวิตช์ตัวไฟฉุกเฉินนะครับ ที่เราเจอก็คือ จะเป็นสายที่เป็นเส้นสีแดงขาวกับสายสีเทานะครับผมลองจ้ำมา เรามาดูค่าที่ตัวโอห์มมิเตอร์นะครับ ปึ๊บ ทำงานนะครับ เก็บสายเรียบร้อยนะครับมาลอง test ดู เปิดปุ๊บ ติดแล้ว ครับลองอีกที นะครับ